สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาสิงห์ตลอดปี 2564 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ เราลองไปอัปเดตนะคะ พลังงาน <coughs> ตลอดทั้งปีของชาวสิงห์ในช่วงปีนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ Energy นะคะ Ace of Wands Three of Cups Six of Pentacles Strength โอเค Energy ของชาวสิงห์นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ และก็ได้ Energy ของตัวเองด้วยนะคะ Strength นั่นเองนะคะ มีความเข้มแข็งค่ะ ในปีนี้นะคะ คุณจะมีความเข้มแข็ง มีความ ถ้าพูดเรื่องราวของความรักนะคะ ก็อยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่มันดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของความรัก การที่อยากที่จะ มี passion นะคะ แล้วก็ความรักนะคะ อาจจะนำมานะคะ ซึ่งมิตรภาพต่างๆนะคะ ดูก็ โดยภาพรวมนะคะ สามารถที่จะมีความสุขนะคะ อยู่กับ เพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนรักเนี่ยนะคะ ก็คือ จะเป็นการรับ การให้และการได้รับที่เท่าเทียมกันมากขึ้นนะคะ เอาละทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์นะคะ ก็คือว่า ในปีนี้เนี่ยนะคะ ชาวสิงห์ก็จะโดดเด่นในเรื่องของความเข้มแข็งนั่นเองนะคะ Energy ของสถานการณ์เนี่ยไปอยู่ที่ 8 ถ้วยนะคะ ในความเป็น 8 ถ้วยเนี่ย คือเหมือนกับว่า ถ้า อะไรนะคะที่แบบว่าชาวสิงห์คิดว่า เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองนะคะ ชาวสิงห์ก็จะไปต่อกับสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่า สถานการณ์ที่มันไม่ดีกับตัวเองนะคะ หรือว่าเป็นสถานการณ์ ความรักที่เป็น toxic เป็นพิษ เป็นดราม่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ชาวสิงห์อาจจะเอาตัวออกไปนะคะ หรือว่ามีการที่จะ แยกออกไปอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าเพื่อเป็นการค้นหาตัวเองก็ได้นะคะ เป็นการค้นหาตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ขึ้นมาในระหว่างปีได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องราวของ การที่ชาวสิงห์เองนะคะ อาจจะมีการเรื่องของ มีการตื่นรู้นะคะ ในเรื่องของอะไรล่ะ การพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ พัฒนาตัวเองนะคะ มีการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ The Hermit <coughs> เข้ามานะคะ เป็น overall เลยว่า บางครั้งเราก็อยากที่จะอยู่กับตัวเอง อยากจะลองหันกลับมาถามตัวเองนะคะ The High Priestess นะคะ ว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะคะ จะเป็นช่วงของการถามหัวใจตัวเองนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ดีกับเรามากน้อยมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะถามตัวเองว่า เราเนี่ยนะคะ สามารถที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วมีความสุขหรือเปล่า ถ้าหากว่ามันไม่มีความสุขนะคะ มีเรื่องราวของการขัดแย้งนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการเดินจากกันไปนะคะ หรือว่าแบบว่า ทะเลาะเบาะแว้งการใช้คำพูดแล้วจู่ๆก็หายกันไปอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะสร้าง นำมาซึ่งความเจ็บปวดถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะชาวสิงห์มีความรู้สึกว่าโอเคถ้ามันจะจบมันก็ต้องจบนะคะบางทีอาจจะยอมเจ็บว่า โอเคถ้าหากว่ามันจะเจ็บมันแล้วจะจบมันก็ต้องจบไปอะไรแบบนี้นะคะเหมือนกับแบบ <coughs> จะไม่อยากยอมถูกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือในทัศนะของชาวสิงห์นะคะว่าโอเคเรามีความรู้สึกแบบนี้เราไม่อยากให้มีความสัมพันธ์ที่มันมีความเจ็บปวดเราไม่อยากให้มีความสัมพันธ์ที่ มีการทำอะไรลับหลังกันแล้วทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าเสียใจอะไรแบบนี้นะคะเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะรวมไปถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่างๆนานานะคะหรือว่าเห็นเราเป็นแค่คนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ในชีวิตนะคะ ในลักษณะที่ พยายามที่จะ balance เราไว้ในชีวิตนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป อะไรแบบนี้นะคะก็คือถึงเวลาที่ว่าเราอาจจะต้องเดินออกไปจากความสัมพันธ์นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของความคิดแล้วก็ความรู้สึกที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คือยอมว่า ถ้าจบลงนะคะความสัมพันธ์จบลงเนี่ยแล้วมันทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ มีการ transform นะตัวเองกันขึ้นมาใหม่ในทั้งสองฝ่ายเนี่ยชาวสิงห์ก็อาจจะยอมที่จะจบลงไปนะคะแต่ถ้าหากว่า <coughs> จบลงไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราใช้เวลานะคะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็เป็นชาวสิงห์ก็อาจจะใช้เวลาไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ King of Pentacles เนี่ยนะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ The Chariot นะคะในเรื่องของ การมีโมเมนต์ที่ต่างคนต่างอาจจะต้อง แยกย้ายนะคะเพื่อที่จะไปถามหัวใจตัวเองอะว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวต้องการนะคะก็อาจจะมีในโมเมนต์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ The Chariot บอกถึงอะไรบ้างความแตกต่างบางทีมันอาจจะมาจากปัจจัยของความแตกต่างก็ได้นะคะระหว่างคุณสองคน อาจจะมีความรู้สึกว่า มีเรื่องอะไรได้บ้างที่มันทำให้เราต้องแยกจากกันนะคะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ ระยะทางนะคะระยะทางที่อยู่ไกลกันนะคะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะคะความเป็นอยู่ความคิด นะคะที่มันอาจจะมีพื้นฐานซึ่งแตกต่างกันนะคะรวมไปถึงเรื่องของวัย นะคะต่างชาติต่างภาษาหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในความแตกต่างตรงนี้เนี่ยนะคะก็จริงๆแล้วมันเป็นความแตกต่างที่ถ้าเราสามารถปรับจูนกันดีๆนะคะ Temperance เข้ามาเนี่ยบอกว่าถ้ามีการปรับจูนกันให้ดีหรือว่า พยายามปรับความเข้าใจกันมากขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะคะระหว่างคุณสองคนคุณจะรู้ว่าโอเคความแตกต่างของคุณเนี่ยมีการดึงดูดซึ่งกันและกันนะเพียงแต่ว่า บางทีสถานการณ์นั้นนู้นนี้เข้ามานะคะ มันมีเรื่องราวของความลับอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงเนี้ยนะคะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยมีการเข้าใจกันผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปได้เหมือนกันนะคะ อะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ The Hermit ก็มาบอกว่าโอเค ก็อาจจะเตือนสตินะคะว่าบางครั้งที่เราเศร้ากับเรื่องราวของความรักนะคะ ในเรื่องของการที่อาจจะมีโมเมนต์ของการแยกจากหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงของปีนะ ก็อาจจะต้องหันกลับมาถามใจตัวเองนะคะ แล้วก็รวมถึงว่าหาวิธีนะคะ เหมือนกับแบบ The Hermit เนี่ย ถึงจะอยู่ในความเงียบนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีการที่แบบเหมือนการติดต่อสื่อสารกันนะคะ ในเรื่องของ Soul Connection การติดต่อสื่อสารกันทางใจ อะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงการที่แบบ พยายามค้นหาวิธีนะคะ ค้นหาวิธีที่อาจจะสามารถที่จะ กลับมาอยู่ด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบว่าโอเค เรายังไปต่อด้วยกันได้ เรายังไม่ได้แบบทำร้ายจิตใจกันมากจนเกินไปนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ ภาพรวมนะคะของชาว สิงห์นั่นเองนะคะ ก็แบบโดยรวมโดยจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะไป ดูในรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายเดือนนั่นเอง นี่ลองดูนะคะ Oracle จะมาบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ความรักในปีนี้ของชาวสิงห์นะคะ Start to talk แล้วก็ missing in silence นะคะ ในช่วงที่ห่างจากกันเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่าคงจะต้องมีความคิดถึงกันแหละนะคะ คิดถึงกันในท่ามกลางความเงียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าโมเมนต์ถ้าหากว่าเราอยู่ในภาวะของ separation หรืออยู่ในความเงียบซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ ก็อย่าไปเครียดหรือว่าเศร้ามากนะคะเพราะเราต้องปรับจูนพลังงานของตัวเองนะคะ ต้องเป็น the temperance นะคะ พยายามที่จะ balance พลังงานของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้อง พยายามที่จะ เริ่มต้นที่จะพูดคุยกันนะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าโอเค ในระหว่างที่เราอยู่ในท่ามกลางความเงียบกัน ก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่ start ก่อนเริ่มเข้ามาพูดคุยนะคะเนี่ยส่ง message ต่างๆมานะคะ มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นนั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่า มีอะไรเพิ่มเติมอีก นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของความรักของชาวสิงห์อีก บ้างนะคะ Learn to wait นะคะ learn to wait แล้วก็ keep your mouth shut <laughs> บางทีมันก็ต้องมีการรอคอยเนาะ เพราะว่าในการที่เราอยู่กัน ภาวะความนิ่งเงียบ หรือภาวะของการแยกห่างจากกันเนี่ยนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้ที่จะรอคอยนะคะ แล้วก็ เหมือนกับพยายามที่จะถ้าจะสื่อสารก็สื่อสารในสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าเราจะสื่อสารในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง นะ เราก็ เงียบซะดีกว่านะคะ ถ้าจะต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งให้มันเกิดเรื่องราวใหญ่โตนั่นเองนะคะ ทีนี้ลองดูนะคะว่า Love and Romance จะมาบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวสิงห์อีกบ้างนะคะ กับไพ่ Love and Romance นะคะ บอกเพิ่มเติมกับชาวสิงห์นะคะ Soul Searching สำหรับคนโสดนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการนะคะ ตามหาคนที่เป็น Soul Connection ของคุณ อย่างเช่น Soulmate Twin Flame อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะโดดเด่นนะคะสำหรับคนโสดนะ ส่วน สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในเรื่องของความเข้าใจผิด misunderstanding นะคะพยายามที่จะมองย้อนกลับมานะคะ แล้วดูว่ามันมีเรื่องราวความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับเขาหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ความเข้าใจผิดกันได้ ในช่วงปีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดความเข้าใจผิดเราก็ต้องคงต้องมาปรับความเข้าใจกันดีกว่า นี้นะคะ Angel จะมาบอกอะไรกับชาวสิงห์บ้างนะคะ Angel บอกว่า let go of control issue นะคะ allow this situation to unfold naturally อย่าไปควบคุม สถานการณ์ใดๆนะคะ ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า นั่นก็คืออย่าไป control ตัวเขานะคะ อย่าไป control สถานการณ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเราบางอย่างเราก็ต้องปล่อยไปตามสถานการณ์บ้างนะคะ ถ้าหากว่ามันจะ มีการนิ่งเงียบในบางครั้งเนี่ยนะคะ เราอาจจะลองดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรอย่างนี้ นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ยนะคะ Release your ex the time has come to clear your energy นะคะ มันเป็นเวลาที่อาจจะต้อง clear energy ลบๆอะค่ะ นะคะ clear energy ลบๆ รวมไปถึงอะไรที่เป็นพลังงานลบความ toxic ในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าแม้แต่ คนเก่าๆที่อาจจะนำมาซึ่งพลังงานความลบ หรือว่า ความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อย healthy นะคะ ไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยมีความสุขหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ พยายามหันกลับมามีความสุขกับตัวเองนะคะ attraction you attract romance romantic love to enjoying this moment fully ก็คือ มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ พยายามที่จะมีความสุข <coughs> ให้ได้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าในช่วงปี 64 เนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่คุณรู้สึกแบบ <coughs> ขอโทษนะคะ เศร้าคิดถึงเสียดายเสียใจนะคะ ด้วย10ดาบเนี่ยนะคะ แล้วก็แบบ missing in the silence ด้วย นะคะ ถ้ามันมี energy ตรงนี้เข้ามาเนี่ย ขอให้คุณระลึกถึงไว้นะคะ ว่าคุณจะต้อง attraction นะคะ มีความสุขอยู่กับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวของคุณนะคะ อยู่กับธรรมชาติหรืออะไรก็ตามอ่ะ เพราะสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งเดียวที่จะดึงดูดนะคะ ในเรื่องของความรักความโรแมนติกเข้ามาสู่คุณนะคะ คือแทนที่จะนั่งเศร้านั่งเครียดวิตกกังวลหรือว่าเจ็บปวดทรมาน ถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันเหมือนจะไม่ได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าอยากที่จะดึงดูดสิ่งดีๆ หรือว่าใครคนนั้นเนี่ยกลับมาก็ตามนะคะ หรือว่าดึงดูด <coughs> ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ตามอ่ะมันต้องมีความสุขก่อนนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวนะคะ โดยภาพรวมของชาวสิงห์ให้กับปี 64 นั่นเองนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์การคอมเมนต์เข้ามานะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้จากลิงก์ด้านล่างนั่นเอง โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ